สวัสดีครับ COCKTAIL นะครับผม วันนี้เราอยู่ด้วยกันที่ River City Bangkok นะครับในงานเทศกาล YOURS EVER LIFETIME EXHIBITION ของ COCKTAIL นะครับ เทศกาลครั้งนี้เป็นเทศกาลเชิงประสบการณ์นะครับที่ได้หยิบเอาบทเพลงตลอดช่วงเวลา 20 กว่าปีของ COCKTAIL มา categorize แบ่งเป็นแรงบันดาลใจในหมวดต่างๆนะครับ
รักมาแค่ไหน ก็เสียใจมาเท่านั้น ความรักจากไปไม่ลา มีเพียงแค่ฉันที่คอยรักษาตัวเอง
กิจกรรมในครั้งนี้นะครับดีไซน์ฉากแล้วก็ประสบการณ์ที่คุณจะได้เข้าร่วมออกมาเป็น 5 สาขา 5 เรื่องราวที่inspire จากเพลงของ COCKTAIL ซึ่งคุณมีโอกาสที่จะเข้ามาสัมผัสความรู้สึกเหล่านั้นได้ผ่านเทศกาลในครั้งนี้ครับ เราก็อยากให้ทุกคนได้มีโอกาสเข้ามาตีความบทเพลงของ COCKTAIL ในมุมมองของคุณเอง โดยที่เราไม่ชี้นำนะครับ ก็หวังว่าทุกคนจะ enjoy กับประสบการณ์ในครั้งนี้ไปด้วยกันครับ
ว่ามันต้องใช้เวลา แต่ใจยังคำนึงถึง ใจยังคงต้องการนานเท่าไร แต่ดูเหมือนว่ามันยังไกล และดูเหมือนเวลาไม่เคยทำมันให้จาง อยู่ไกลจนสุดสายตา ไม่อาจเห็นว่าเราใกล้กัน และทุกครั้งหัวใจฉันยังคงไหวหวั่นกับความทรงจำ นึกถึงครั้งแรกเราพบกัน เธอและฉันไม่เคยต้องไกล ในวันนี้ฉัน
ก็เรียนเชิญนะครับทุกๆคนนะครับ เดี๋ยวมาพบกันที่ exhibition ครั้งนี้นะครับ ก็หวังว่าจะได้มีประสบการณ์ร่วมกันนะครับ ระหว่างเราแล้วก็ทุกๆคนครับ
ก็ใครที่มาร่วมชมงานนะครับเราก็ทางเราก็มีหูฟังแจกนะครับเราก็ฟังบทเพลงแล้วก็ชมงานไปพร้อมๆกันได้นะครับ มีมุมสวยๆเยอะแยะเลยเราก็ถ่ายรูปกันได้ด้วยนะครับ
ก็ถ้าใครชอบถ่ายรูปนะครับ แล้วก็ได้ฟังบทเพลงของ COCKTAIL ไปด้วยเนี่ยที่นี่ก็ ยอดเยี่ยมแล้วก็คิดว่าทุกคนน่าจะชอบกันถ้ามานะครับ ก็มากันเยอะๆนะครับ
สนุกครับ มาเดินเที่ยวกันนะครับ
ตบได้ไหมเนี่ย
ครับ
นึกถึงวันเก่า นึกถึงเรื่องเก่า วันที่เคยมีแต่เรา นึกถึงเรื่องราว แต่เวลาเปลี่ยน ใจของคนเปลี่ยน ความรักเราเปลี่ยน ไม่เหมือนเคย ความหลังมันยังค้างในใจ ติดตาตรึงมันยังคงจำฝังใจ เมื่อครั้งหนึ่งในชีวิตฉันต้องเดินทางออกไป
จะมีในส่วนของจุดที่เราจะมีการโชว์อุปกรณ์ หรือว่าสิ่งที่เล่าเรื่องต่างๆ มากมายตลอดเวลาที่ผ่านมาของการทำงานของเรานะครับ ก็จะมีการบอกตั้งแต่เรื่องของการทำเพลง มีfun fact ต่างๆ ตลอดของการเดินทางของเรานะครับ อุปกรณ์ที่เราใช้หรือว่าเสื้อผ้าที่เราเคยใช้แรงบันดาลใจต่างๆ ที่มันเกี่ยวข้องกับตัวงานเพลงของเรามาตลอดเวลาที่ผ่านมาครับ
โชคชะตาผลักฉันให้ล้มลง แต่กาลเวลาสอนฉันให้อดทน ใครบางคนกระซิบเบาๆผ่านลม
งานครั้งนี้จัดที่ River City Bangkok นะครับตลอดตั้งแต่วันที่ 1 นะครับกันยายนไปถึง 21 กันยายนนะครับไม่เสียค่าเข้าชมแต่ประการใดนะครับผมยังไงมีโอกาสเรียนเชิญครับ แล้วไว้พบกันครับผม
เดินมาไกลจนใจ มันท้อแค่เพียงรู้ว่ามีใครรอ